พากินพาเที่ยวอาหารอีสานครับผม มาครับ บัดนี้ครับ ขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องข่อไก่ครับ ปาด ปุ่มผักลงแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาครับบัดนี้ มื้อนี้เฮาจัดจานอีกแล้วครับผม แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดือดปุกปุกปุก ว้า บอกเลยว่าทีเด็ดครับ ทีเด็ด ไผเคยกินแล้วจะบอกเลยว่าแซ่บครับ มาครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็เริ่มต้มเครื่องครับ บัดนี้ บักพริกแห้งครับ พริกแห้ง กระเทียม หัวหอมครับ เฮาก็ลงต้มครับ แม่บ้านมันก็เริ่มจัดผักครับ บัดนี้มีผัก ผักก็สิมีผักกาดแก้วครับ ผักสลัด กะหล่ำครับ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักชีลาวครับ ถั่วงอกครับ ถั่วงอก แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ เอาล้างเลย ล้างผักหอมเปรย์ครับ ล้างผักหอมเปรย์ก่อน เอาล้างผักหอมเปรย์ก่อนครับ เอาล้าง ล้าง ล้าง จัดเรียงครับ ให้มันงามครับ ให้มันสวยงามครับ จัดผักครับ จัดผัก เอาล้าง ล้าง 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 อันนี้ผักอีตู่ครับ ผักอีตู่ก็แซ่บคือกันครับ ใส่ปุ้มลงไปครับ ผักอีตู่ เอาครับ ล้าง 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 จัดผักครับ จัดผัก อุ้ย สิดออกบัดนี้ โอ้ย ตาซ้อนครับ เครื่องเคียงครับ ผักหลายโพด แซ่บพี่น้องเอ้ย มา เอา โอ้ย ล้างโดนแท้ละผักนี่ ปื๊ด มีฮอดพริกไทยอ่อนนำเด้อครับเด้อ เมื่อคักครับ พุ่นพับน้ำยาปลากระป๋องครับพี่น้อง นี่ผักเอ้ย ผักพริกไทยอ่อน กะหล่ำ ถั่วงอกครับ ผักกาดแก้วครับ ผักสลัด ตำครับ บัดนี้เอาตำเครื่อง เฮาต้มแล้วครับ เฮาต้มเครื่องแล้ว เฮาก็เอาขึ้นมาครับ เอาขึ้นมา มาโขลก โขลกเอาปลากระป๋องลงตำครับ อ้าว นี่ล่ะครับ นี่เอ้ย เป็นตาเผ็ดแซ่บแสบดากแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อครับเด้อ พุ้นน่ะ เอาก็ตำแนว ตำบ่แหลกจักเทื่อเด้อ โคตรจะเจาะนี่ เอา เริ่มเดือดแล้วครับ ปลากระป๋องถิ่มลงครับ บาดนี้ นู่นครับ ข่อไก่ เอ้ย เลือดหมู ข่อไก่ พุ้นน่ะ คน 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 คนครับ ปาด ปรุงกับใส่แล้วบ่เนี่ย เอาซิมเบิ่ง เอาซิมเบิ่งก่อน เอาซิมเบิ่งก่อนครับ เอาซิมเบิ่งก่อน ปาด พี่น้องเอ้ย บาดนี้ครับ เพิ่นสิเริ่มซาวได้ครับ บาดนี้ เริ่มซาวเส้นข้าวปุ้นครับ เส้นข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้นบอยเทอร์โบครับ ข้าวปุ้นบอยเทอร์โบ เริ่มซาวออก ซาวออกครับ ซาว ซาว ซาวน้ำออก บาดนี้ ตักใส่บาดนี้ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ปื๊ด ข่อไก่เน้นๆ ครับ ปื๊ด ปลากระป๋องแดงจึ่งขึ่งพี่น้องเอ้ย สิบ่แซ่บจั่งใดเนาะครับ เบิ่งเอาเด้อบัดนี้ ปื๊ด เทลง ที่สอง บาดนี้ ปาด ปรุงครับ ปรุงครับ ใส่น้ำตาลแหน่จักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาล พริกผง ผงชูรส ผงชูรสใส่จักหน่อยหนึ่งครับ เอาใส่จักหน่อยหนึ่ง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับผม เอ้ย ไผเคยกินแล้วมันแซ่บคักเด้อครับ เอาพริกผงใส่หน่อยหนึ่งครับ อ้าว เครื่องเคียงครับ ผักเขามีหมดทุกอย่าง ปรุงลงไปครับ กะปิแซ่บๆ ครับผม